นี่คือร้านที่แบบตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะเล่าดีไหม แต่ก็มาถึงร้านแล้วเล่าแล้วกัน <laughs> ไป โนฟค่ะ N O V ลุยไอมาเจอที่นี่ตั้งแต่เปิดมาได้สี่เดือนจนตอนเนี้ยประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
เข้าปีที่สี่แล้วครับ
สี่เดือนแรกสู่สี่ปี นี่แหละค่ะ และนี่คือร้านประจำจากหัวใจเลย วันนี้ขอเลือกเป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ
ได้เลยครับ
ซึ่งที่นี่ใช้มะพร้าว
มะพร้าวแท้ครับผมเป็นมะพร้าวอ่าเป็น
มะพร้าวแท้ๆ
pink coconut เป็นมะพร้าวที่มันเกิดจากการ oxidize กับอากาศแล้วเกิดเป็นสีชมพู
ซึ่งคุณคนดูเมนูที่เนี่ยแบบเยอะมาก แล้วก็มีกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ มีความแบบเป็น specialty ต่างๆ เราสามารถเลือกกาแฟได้
ใช่ มีหลายสายพันธุ์เลยครับ
ที่นี้ก็จะมีเบเกอรี่นะคะครัวซองทรัฟเฟิลเชียวปัง แบบนี้เป็นเมนูจุ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับ ทุกคนดูดิ ก่อนหน้าเนี้ย ร้านจะไม่ได้มีถึงตรงนี้นะ จะเล็กกว่านี้ นี่คือเขาแบบทำต่อเติมขึ้นมาเพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือที่เนี่ยเขาเป็น pet friendly ค่ะ มากันได้ NOV นะคะ ก็คือเปิดทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น ปิดเร็วนิดนึงนะ ก็มากันได้ค่ะ อาจจะเจอกันในบางวัน someday